การสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยนะครับ การก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยเท่าที่ปรากฏหลักฐาน แว่นแคว้นสุโขทัยได้ก่อตั้งขึ้นในช่วงกลางพุทธศตวรรษที่ สิบแปด โดยศูนย์กลางอำนาจของสุโขทัยอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำยมและก็ลุ่มแม่น้ำน่าน อันเป็นที่ตั้งของเมืองศรีสัชนาลัย สุโขทัยในลุ่มแม่น้ำยม สะหลวงและสองแคว ในลุ่มแม่น้ำน่าน ต่อมาจึงได้ขยายตัวไปทางด้านตะวันตกบริเวณลุ่มแม่น้ำปิง และก็ทิศตะวันออกบริเวณลุ่มแม่น้ำป่าสัก ในรัชสมัยของพ่อขุนศรี นาวนำถุมนะครับ หรือว่าขุนในเมืองเฉลียงศรีสัชนาลัย เป็นเจ้าเมืองปกครองในฐานะเมืองขึ้นของขอม ได้ครองเมืองศรีสัชนาลัย สุโขทัยเมื่อประมาณกลางพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นการขยายเมืองโดยการรวบรวมเมืองเป็นเมืองคู่ เรียกว่านครสองอัน การรวมเมืองเป็นเมืองคู่นี้เป็นการรวมทรัพยากรสำหรับการขยายเมืองให้เป็นแว่นแคว้นใหญ่โตขึ้น พระองค์มีโอรสสององค์นะครับ ก็คือพ่อขุนผาเมือง เจ้าเมืองราช และก็พญาคำแหงพระราม เจ้าเมืองสะหลวงสองแควเมืองพิษณุโลก พ่อขุนผาเมืองปรากฏความในจารึกว่ากษัตริย์ขอมในสมัยนั้นซึ่งสันนิษฐานว่าก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ยกราชธิดาก็คือนางสุขรุมมหาเทวี ให้นะครับเพื่อสร้างสัมพันธไมตรีพร้อมทั้งพระราชทานเครื่องราชูปโภคก็คือพระขันชัยศรี และก็พระนามเฉลิมพระเกียรติว่าศรีอินทราทิต หรือว่าศรีอินทรบดินทราทิต อาณาเขตของกรุงสุโขทัยในสมัยพ่อขุนศรีนาวนำถุมนะครับไม่กว้างขวางเท่าใดนัก แต่ครอบคลุมถึงเมืองชอดหรือว่าเมืองสอด ลำพูนพิษณุโลก และอำนาจในสมัยของการควบคุมนะครับเมืองในอาณาเขต สมัยของพ่อขุนศรีนาวนำถุมคงไม่มั่นคง แต่ละเมืองคงเป็นอิสระในการปกครองตนเอง เมืองหลายเมืองคงเป็นเมืองในระบบเครือญาติ หรือเมืองที่มีสัมพันธไมตรีต่อกัน ภายหลังเมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถุมสิ้นพระชนม์คงเกิดความวุ่นวายในเมืองสุโขทัย ขอมสบาดโขลนลำพง เป็นขุนนางขอมที่กษัตริย์ขอมส่งมากำกับดูแลอยู่ที่สุโขทัย ได้นำกำลังเข้ายึดเมืองสุโขทัย ศรีสัชนาลัยและก็เมืองใกล้เคียงไว้ได้ พ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราชและพระสหายก็คือพ่อขุนบางกลางหาว เจ้าเมืองบางอย่าง ก็ได้รวมกำลังกันปราบปรามจนได้ชัยชนะ พ่อขุนบางกลางหาวยึดได้เมืองศรีสัชนาลัย ส่วนพ่อขุนผาเมืองเข้ายึดเมืองสุโขทัยไว้ได้ เมื่อได้เมืองสุโขทัยแล้ว พ่อขุนผาเมืองก็ได้มอบเมืองสุโขทัยให้แก่พ่อขุนบางกลางหาว พร้อมทั้งพระนามที่กษัตริย์ขอมเคยแต่งตั้ง ตั้งพ่อขุนผาเมืองนะครับ ก็คือศรีอินทรบดินทราทิตย์ ด้วยเหตุดังกล่าวนี้ พ่อขุนบางกลางหาวจึงได้ขึ้นครองราชย์ณเมืองสุโขทัย มีพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ เป็นปฐมกษัตริย์ราชวงศ์พระร่วง ส่วนพ่อขุนผาเมืองได้กลับไปครองเมืองราชดังเดิม จึงถือว่าอาณาจักรสุโขทัยเป็นเมืองหลวงแห่งแรกของชาวไทย เพราะสืบค้นไปได้ถึงนั้น ประกอบด้วยหลักฐานสิ่งก่อสร้าง หากจะมีนักวิชาการบางท่านโต้แย้ง ก็สุดแต่จะวิจารณญาณนะครับ เพราะว่ามันมีมากมายหลากหลายหลักฐานในการหักล้างกันเหลือเกินนะครับ